ต้องคอยเช็คเนี่ย เพราะว่าในสนามเป็นห่วงทุกคน กลัวจับได้เลี้ยงไปแล้วทำหล่นหายกันไม่ใช่ คู่ที่สองกับสองศูนย์สามกับสองสองศูนย์เตรียมตัวไว้ ครับ อ่าฮะ ถูกต้องสมน้ำหน้าไป เวลาเป็นของแดด ไม่ถนอมกันบ้างเลยเดี๋ยวก็สลกบาทไม่มีใครไป เออ ใช่ไหมพี่ต่อยไม่ต้องเอาใจขนาดนั้น เวลาเป็นของช่อง เออเวลาสัมภาษณ์นี่หลบหลบซ่อนซ่อนสัมภาษณ์ป๋า มีการเพิ่มตังค์ด้วยใช่ไหม เวลาเป็นของช่องเอ น้องเปเป้น้องไป ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง อย่าทำงานหนักนะเดี๋ยวสลกบาทไปไม่ไหว เวลาเป็นของ เอา สองศูนย์เก้านั้นออกตัวได้ดีนะครับยาวหรือเปล่า เอาแล้วครับ เออ พี่ต่อยเนี่ยทำอะไรน่าเกลียดนะ เออ ใช่ เวลาเป็นของ พี่ดิวทำ ภาพหน่อย เวลาเป็นของช่องเอแล้วครับสุดท้ายแล้วครับจะมีเที่ยวที่สามหรือเปล่า ระหว่างรถหมายเลขสอง เอ้าฟาวไปแล้วครับ ก็สองหนึ่งเจ็ดเข้ารอบไป อ้าวมีฟาวแล้วครับ ขึ้นไปขึ้นมา มีฟาวก็สองหนึ่งศูนย์เข้ารอบไป <laughs> ดูเรื่อง อันน่ะขยันช่วงนี้ขยันเก็บเงินเก็บทองนะเนี่ย นี่นะ เด็กส่งเด็กเรียนฮะสื่อมวลชนนี่พี่วิทูลนี่ขยันสุดแล้วฮะดูทำงานไม่หยุด นะ ลึก นะ แน่เสียงพี่เต่าเขากระซิบมา อะไรมีแผนในการถ่ายทำ <laughs> รอบอยู่แล้วครับ ไม่ฟาวไม่ฟาว ในรอบแปดคันคู่แรกระหว่างรถหมายเลขสองศูนย์แปด เอ กับสองศูนย์ บี เวลาเป็นของใคร โอ้โหบีนั้นออกตัวได้ดีแล้วครับแต่ดูเหมือนปลายจะเหี่ยว นั่นไง ดูช่องบีนั้นจะแน่นทีเดียวเลยครับ เวลา เวลากลับไปอยู่ที่ช่อง เอ เจ็ดแปดแปด นี้นะ บี เอาบีตายไปแล้วครับไม่เป็นไร มีเที่ยวที่สอง